เราจะเข้าหา ร้านสุชินวันชัยนะครับ เครื่องเสียงแอมญี่ปุ่นนะครับ เครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นยุโรปนะครับ วันนี้ ผมมาตลาดสังกะสีก็ ต้องมาที่นี่นะครับ โอ้วันนี้รู้สึกจะ เปิดร้านกว้างเลยนะครับ <laughs> เอ๊ะ เปิดสองล็อกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมาเต็มกำลังเลยนะครับ นี่คือเดินเข้ามาต้องมาตรงนี้นะครับ สุชินวันชัยนะครับผม เครื่องเสียงมือสองสวัสดีครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ทำไม <laughs> รู้สึกว่าร้านจะโอโถงขึ้นหรือเปล่า อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ถ่ายมายาวเลยนะ อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนี้
ครับสวัสดีนะครับผม
วันนี้ทำไมเป็นแบบ
อ๋อจัดร้านใหม่แล้วก็เปิด
โอ้หมายถึงเปิด
เปิดร้านใหม่เพิ่ม
กว้างขึ้นใช่ไหมครับ
ครับกว้างขึ้นกว้างขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูบรรยากาศด้านนอกก่อนโอ้โหอลังการงานสร้างนะ
โอ
สวย้ขึ้นนะเนี่ย
ไม่ได้เจอ
วันนี้เรา
<laughs> ไม่เจอเดือนกว่าแล้วนะเดือนกว่าแล้วครับเดือนกว่าแล้ว
ใช่ วันนี้เราจะแนะนำตรงไหนก่อนเอา
อ๋อ
อันดับแรกเลย
มันก็ตอนนี้ก็มีของเข้ามา
เดี๋ยวเดินดูเดินดูร้านก่อนเดินดูร้านก่อนนี่เห็น่ไหม
อ่าใช สวยๆทั้งนั้นเนี่ยวันนี้
กว้างขึ้นนะและของก็เยอะขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับโอ้โหวันนี้จัดเต็มจริงนะ
เยอะ อ๋อมีสายไฟนะครับ
น่าจะเดินสะดวกนะครับเดี๋ยวล็อกดาวน์กันก็ได้นะครับ นี่ครับร้านเขาก็ ถือว่า อ่าไม่กี่เดือนนะ ผ่านมาแป๊บเดียวขยายขึ้นแบบกว้างขวางมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพไปหน่อย ตู้ลำโพงจัดมาเต็มอัตรานะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่า ร้านนี้เขา มีดีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ก็ตรงไหนก่อนครับคุณวันชัยวันนี้
เออก็เดี๋ยวให้ดูลำโพงเยอรมันก่อนก็ได้ครับ
ครับผมลำโพงเยอรมันนะครับตรง
อ่ามันมี ELAC เยอรมันเข้ามาสองคู่
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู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 โลโก้หน่อย
ใช่ใช่ อ่าลำโพง ELAC
อีแลกนะครับ
อ่า
ลำโพงอีแลก
น่าจะประมาณเจ็ดนิ้วสามทางอ่ะฮะ
เจ็ดนิ้วสามทางนะครับผม
ครับผม
อีแลกนะครับนี่
สวยฮะหน้าก็เป็นกำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่ฮะ
โอ้ สวยเลยเนี่ยด้านหน้านะครับ
ตัวนี้ราคาไม่แพงราคาด่วน
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ๆอ่าแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ
คู่ละนะ
อ่าคู่ละแปดพันห้าร้อยบาท
คือต้องบอกว่าลูกค้าอยากให้บอกราคา <laughs> ไปที่ไหนคือต้องถามราคานะครับแต่
<laughs> สวย ครับ
ตัวนี้ราคาด่วนๆเลยนะครับนะรีบรีบ
อืมไม่กินเยอรมนีเลยครับแท้ๆเลย
เอ็นเลยดูเดี๋ยวดูดูรายดูรายละเอียดนิดนึงครับ
อ่ารุ่นรุ่น อ่า
เพราะว่าบางคนอยากดูเนื้อในดู
ใช่ใช่เป็นผ้ากำมะหยี่เลยยังสวยเลย
ครับผมอันนี้นะครับ
หน้ากำมะหยี่ แล้วก็มีคู่หนึ่งคู่ คู่รองลงมาแต่ว่าซีรีส์เป็นซีรีส์สูงกว่านะฮะ
ครับ ELAC เหมือนกันนะครับ
อ่า ELAC เหมือนกันหน้ากำมะหยี่อ่ามันจะเป็นเหมือนมีสวยอ่ะมันจะมีเหมือนมีไม้อยู่นี่ใช่ไหมล่างบนใช่ไหม
อ๋อ แล้วก็มีโลโก้นี่สวยเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ติด
โอ้โหยังเนียนเลยนะ
ครับคู่นี้ประมาณเจ็ดพันบาทครับ
ครับผมเจ็ดเจ็ดพันกว่าเจ็ดพันบาทนะครับ
เจ็ดพันบาท อ่าเจ็ดพันบาทสวย
ครับผมอันนี้ ELAC นะครับ
ครับแล้วก็มียามาฮ่ายามาฮ่าก็ตัวนี้ได้รางวัล อ่าหกเก้าศูนย์นะอืมตัวนี้ประมาณเก้าพันบาท
ตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียด คือคือ
สวยฮะปรับทุ้มแหลมได้หมด
ทุ้มแหลมตรงนี้นะครับ
อ่าใช่ปรับทุ้มแหลม เพิ่มช่วยไง
อ๋อนี่
ถ้าใครอยากได้เยอะใครอยากได้น้อยแบบ
ก็
อะไรเงี้ย
ปรับตรงนี้ได้นะครับ
เสียงกลางอะไรได้มันก็ทำให้สมดุลของเสียงได้ขึ้นมันมีปรับนะ
ครับผมอันนี้ ด้านหน้านะครับ
ใช่ ครับ แล้วก็มีมีลำโพง มอนิเตอร์ฟังเพลงนะยามาฮ่าสวยนะตู้แดงๆนะไป
ยามาฮ่านี่โอ้โหอย่าง
ดอกสวย
สวยเลยดอกดอกยังยังยังเงียบเลยเนี่ย
<laughs> ดอกเกี่ยม <laughs> ใช่ครับ คู่นี้ว่าเอ่อประมาณสี่พันห้าครับ
สี่พันห้านะครับของยามาฮ่านะครับ
อืม ยามาฮ่าสี่พันห้า แล้วก็คู่ล่างเป็นรุ่น เอ็น เอส สองร้อยนะครับ มีสองคู่นะครับคู่ละห้าพันห้าร้อยบาท เอ็น เอส สองร้อย สวยๆเลยด่วนๆไม่แพง <laughs> เห็นไหม
รีบจองเลยนะรีบจองเลยนะ
<laughs> ครับ
รีบจองเลยครับ บางทีมาของหมดก็มีนะ
ใช่
สองสองมีมีอยู่สองคู่นะ
อันนี้ก็เข้ามาใหม่มีสองคู่ใช่ใช่เข้ามามีมีหน้ากากนะครับหน้ากากผมถอดไว้
สองคู่นะครับ อ๋อจริงๆแล้วคืออันนี้โชว์ดอกนะ
อ่า อ่าโชว์ดอกมีหน้ากากอยู่ครับ แล้วก็มีของ คอส สิบเอ็ด แอล อันนี้ของอังกฤษ อังกฤษฮะ คู่นี้ประมาณ เก้าพัน บาทอ่า สวยฮะ เป็นตู้ลายเสือตู้สีพิเศษอะลายพิเศษ จะออกเทาๆนิดหนึ่งตัวนี้ออกมาหลายปีเหมือนกัน สี่ห้าอ่าห้าหกปีเหมือนกันตัวนี้นะเป็นตัวเป็นของอังกฤษ
อันนี้คู่เท่าไหร่
คู่นี้เก้าพันบาท
เก้าพันครับ
ใช่ใช่ อืมอันนี้เองอันนี้แหละอังกฤษเหมือนกันของอังกฤษมาเลย
อันนี้ของ
แถวแถวนี้อังกฤษเยอะเลย
แบรนด์อังกฤษนะครับนี่
<laughs> ครับ อ่าอันนี้ Selection Selection กันนี้ก็ Made in England เหมือนกันของอังกฤษ ดอกประมาณหกนิ้วอ่ะหกนิ้วครึ่ง แหลมเป็นไทเทเนียมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะอย่างดีเลย
ดูนะครับแหลมนะครับ
อืมครับเป็นไทเทเนียม เสียงดีเลยครับของอังกฤษไม่แพงอะคู่นึงประมาณสี่พันเก้า ราคานี้แล้วอันนี้ก็โอ้โหออกมาใหม่ๆตัวนี้ตั้งสี่ห้าหมื่นนะครับคู่นี้
คู่นี้นะครับคู่นี้สี่ห้าหมื่น
ใช่ make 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 in England นะตัวหนักมากเกือบสามสิบโลต่อข้างอ่ะ
อันอันนี้นะ
<laughs> ใช่
โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียด
<laughs> ดอกเพียบเลย Mission ลำโพง Mission ฮะ
ให้ดูรายละเอียดนะครับ
ออกมาช่วงนั้นแพงมากเลยสี่หมื่นกว่าบาท อันนี้ผมขายอยู่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะ
คู่ละหนึ่งหมื่นสี่
อ่าฝุ่นลงนิดหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นสี่พัน อ่า made in England ครับ
เก็บภาพไปด้วยนะสวย
อืม
สวยมากเลยอ่ะ
ครับ
นี่ครับคือด้านหน้านะอันนี้เฉพาะด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าด้านหน้าด้าน
เราต้องไปต่อไปเราต้องไปตรงไหนเอ่ย
เออ ถ้า
เห็นจัดอยู่ด้านในนะแอบแอบมาส่องนิดนึงเมื่อกี้แบบ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
โอ้โหแบบ
อ๋อ
อลังการงานสร้างเลย เริ่มจากตัวไหนครับ
ครับอันนี้ลำโพงลำโพง high-end
ลำโพง
ลำโพง high-end นะ อันนี้ของใหม่ก็น่าจะสองมีสองแสนอยู่ครับ
ไฮ โอ้โหลำโพง high-end นะครับคู่มีเป็นคู่นะครับ
อืม
ฝั่งโน้นด้วยนะฝั่งโน้นด้วย
อ่าใช่ใช่พอดีผมอันนี้ผมจะตั้งไว้ฟัง
จัดจัดเซตเลย
จะตั้งไว้ฟัง
อยากให้มาฟังเสียงมากเลยนะ
คู่นี้ คู่นี้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
คู่ละเจ็ดหมื่นนะครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ
ตัวนี้เอ่อ reference สองจุดห้า เป็น สองจุดห้า ก็ สองจุดห้า
ครับผมโอ้โห
ภาษาอังกฤษก็ ทู คู่นี้ของใหม่ก็น่าจะสองมีสองแสนนะ
คู่นี้นะโอ้สุดยอดเลยเนี่ยมาอย่างสวย
ครับ อันนี้ high-end เลยครับหนักหนักมาก
โครง high-end นะครับ
ใช่ใช่
โอ้สวยนะครับโอเคครับ
แล้วก็มีแล้วก็มี power a c o m
ข้อมูล
ข้างละสองร้อยห้าสิบวัตต์ตัวใหญ่มากไม่อินไม่กิน ยู เอส เอ เลยครับไฟสองร้อยยี่สิบนะพวกนี้ อ่าไฟ
ข้อมูล
อ่ามีอยู่สองตัวนะฮะไฟสองร้อยยี่สิบ อืม ใช่
โอ้สวยอันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับผม
อ่าตัวนี้หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทตัวละ
หมื่นแปดพันนะครับ ตัวละนะตัวละ
อ่าหนึ่งหมื่นแปดพันอ่าตัวละตัวละ
แล้วก็มาตัวไหนครับ
อ่าแล้วก็มีอ่า
เดนนอนนะ
Denon ซี ดี ฮะเขาเล่น ซี ดี compact disc รุ่นใหญ่พันหกนะฮะ ครับ อืม ตัวนี้ก็ประมาณสี่พันบาท ไฟญี่ปุ่นตัวนี้ไฟไฟสองร้อยยี่สิบอ่าอ่า magnet นะฮะตอนนี้มีปี power magnet
อืม
ครับ ปี power magnet แล้วก็มี ตัวนี้มีเครื่องเล่นซีดีของอังกฤษฮะของ เอ็น เอ ดี ฮะ ของอังกฤษ ตัวนี้ประมาณ หกพัน บาท เครื่องเล่นซีดี ของอังกฤษ
ตัวนี้นะครับ
ครับตัวถัดมาก็เป็น integrate ของ Accuphase ฮะ Accuphase ของ งาน high-end อะของญี่ปุ่น ตัวนี้ บี บี ยู ด้วยครับ ครับ ตัวนี้รู้สึกจะมีจองแล้วหรือไงเนี่ยอ่านะ
ตัวนี้จองเลยใช่ไหมตัวนี้เท่าตัวนี้เท่าไหร่
ใช่ใช่ตัวนี้ สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้านะ
นะฮะอืม แล้วก็ตัว power ตัวนี้ข้างละร้อยยี่สิบวัตต์อ่ารุ่น พี สิบเอ็ด อ่ามีกล่องไม้อย่างงามเลยตัวนี้
ใส่กล่องไม้อย่างดีนะ
อ่าใช่ตัวนี้ประมาณสามหมื่นหก
โอ้โหนี่นะ
ครับ สามหมื่นหก
แต่งานงานยังเนียบอยู่เลยนะ
อ่าใช่มันเป็น high-end ของญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อครับผม
มันไปเทียบกับพวก McIntosh พวกอะไรได้เลยฮะพวกนี้ แล้วก็มีปีแกนิตหกหกพันห้าร้อยบาทนี่ อ่าปีแกนิตแล้วก็ power test show made in ยู เอส เอ อันนี้งาน high-end เลยสามหมื่นสามพันบาท ตัวเนี้ย
สามหมื่นนะครับตัวนี้นะ
สามหมื่นสามพันบาท
โอ้โหนี่ตัว
มันเป็นงาน high-end ของใหม่ก็มันแพงนะพวกนี้ แพง อ่าแล้วมีพวกแผ่นเสียงแผ่นซีดีอะไรนะเยอะเลยฮะแผ่น audio file อะไรก็มีขาย
ครับผมแผ่นเสียงอยู่ด้านล่างด้านล่าง
อืม แล้วก็มีตัว Q ตัวนี้ บริษัทเดียวกับ McIntosh นะฮะ ใช่สวยเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู
สวยเลยยี่ห้อ Q
คิวนะครับ
อ่า pre กับ power ตัวนี้ข้างละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบวัตต์อะต่อข้างกำลังขับเยอะ
โอ้โหนี่ไง
ครับ Q สวยฮะ เป็นงานสะสมอันนี้ งานหายากเลยแหละ
คิวนะครับตัวนี้
อ่า Q เป็น pre กับ power
ครับผม
แอมหลอดแอมหลอดน่าจะ น่าจะติดจองอยู่
แอมแอมหลอดนี้คือ
คร่าว
โอ้โหอันนี้ก็สวยมากเลยนะครับ
ๆครับใช่ใช่
เป็นของ
เดี๋ยวตัวนี้ผมลองดูอีกทีนะฮะตัวนี้ยังยังไม่การันตีเดี๋ยวอ่า
อืม ครับ
แล้วก็มีถัดมาก็เป็น Integrate Amp รุ่น พี เอ็ม แปด
มาลาย
อ่าแปดศูนย์ศูนย์สามฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย
โอ้
งานสวยมากดีมาก ตัวนี้นะฮะ ของใหม่ประมาณสี่ห้าหมื่นอ่ะ
โอ้โหนี่
อันนี้ผมขายอยู่สองหมื่นสอง
อ๋อนี่เหรอราคาราคาติดเลยนะ
ที่ป้ายอ่าใช่ใช่ใช่ ประมาณห้าหมื่นอ่ะของใหม่
โอ้โหนี่นี่ก็ยังนี่ก็ยังกิ๊กอยู่นะ
ใช่สภาพสวยมีมีรีโมทนะ
นี่ก็ยังแบบสภาพ
มีรีโมท
โอ้มีรีโมทให้ด้วยนะ
เออแต่แต่อ่ามันมันผมขายถูกเพราะว่ามันเออมันเป็นไฟร้อย
อืม
ไฟร้อยครับ เออ แล้วก็ไฮไลท์ก็มีตัวเนี้ย ตัวซันซุยฮะ
ซัน
หายากเลยตัวนี้
ซันซุยนะครับเดี๋ยว
ซันซุยหกศูนย์เจ็ดอะไรเนี่ยอ๋อรุ่นใหม่ๆนะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่ หนักเกือบยี่สิบโล
โอ้โห นี่ครับ
<laughs> เอลอาอินซันซุยตัวนี้
ตัวนี้สนนราคายังไงครับตัวนี้
แต่จะสะท้อนหน่อย ตัวนี้แปดพันห้าครับ
แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อยบาทจะเป็นไฟไฟร้อยครับ อืม ไฟร้อย
เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับสวยสวยมากงานงานเนี้ยบมากครับคอนโซล
ครับ ใช่ใช่อืม
เดี๋ยวผมต้อง ถ่ายรูปไปนะ
อ่า แล้วก็เครื่องเครื่องเล่นแผ่นเสียงฮะ
นี่เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ
เดนอนสวยเลยครับ ตัวนี้รุ่นพันสอง
เดนนอนนะ ของเดนนอนนะครับ
อ่า รุ่นพันสอง สวย
คือสภาพยังโอเคยังใหม่อยู่นะ
ใช่ สวยเล่นใช้ในงานได้โชว์ได้เล่นได้หมด
ใช่สวยสวย
ใช้งานได้ดีหมด
นะครับโอเคครับ
อืม ครับครับก็แล้วก็ลำโพงตัวดังสุดตัวท็อปสุดอะ
นี่นะ
ของยามาฮ่า
โอ้โห
<laughs> หนักประมาณสามสิบกิโลตัวนี้นะข้างต่อข้าง
ตัวนี้ตัวนี้ท็อปสุดนะครับ
อ่าเอ็นเอส ใช่ท็อปสุด เอ็น เอส พัน สภาพสวยเลยฮะ ที่ได้ได้มาไม่ค่อยสวยทำนี้ เท่าดีนะฮะ
อันนี้คือแบบ
อันนี้สวยเลยฮะสภาพ
คือทุกอย่างเป๊ะหมดเลย
ทุกอย่างอ่าสวยเลย ปรับทุ้มแหลมได้ดอกประมาณสิบสองนิ้ว โดมเสียงกลางเขาประมาณแปดนิ้วใหญ่มาก
ครับตัวนี้
โดมสวยมาก
คู่คู่ยังไงครับ
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท คู่หนึ่ง
สวยมากนะครับสวยตัวนี้ตัวท็อปเลย
อืมอืมตัวนี้ตัวนี้ตัวได้รับรางวัลตัวที่เขาไปใช้ในห้องอัดห้องอะไรอะ
อ๋อ
เสียงเขาดีมากพวกนี้ อืม แล้วก็มี ลำโพง Martin Logan
ตัวนี้
อ่า ใช่ครับ
เพราะว่ามันสูงมากอะ
อ่า Martin Logan ตัวนี้ Made in ยู เอส เอ เสียงดีเลยครับ
โอ้โหอย่างยาวเลยนะ
<laughs> ตู้ตู้มันเป็นบางๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันเป็นยังไงทำไมเดี๋ยวผมเข้าข้างในก็ได้ครับอ๋อมันเป็น
อ่า อ่า
อ๋อดูด้านข้างนิดนึงมันจะเป็นแบบโอ้
ครับ อ่า เป็นงาน high-end เลยครับ
บางๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ อันนี้เป็น ribbon อันนี้เป็น ribbon อ่า
ด้านหน้า
ตัวนี้ก็จะมีเสียงแหละ เสียงเบสอยู่นี่ฮะ เสียงกลางแหลมจะออกนี่หมดเลย
อ๋อจะขึ้นมาข้างบนนี่นะ
โอ้อ่า ใช่ ดีมาก
ด้านด้านหน้านะครับด้านหน้า
อ่าเวทีเสียงจะดีมากอะไรมาก
ด้านหน้านะครับสูงตัวสูงมากเลยนะ
ครับ ใช่
แล้วมีมันมีลำโพงตัวเล็กอยู่
อ่า มันมีตัว super tweeter ให้
อ๋อ
จะกระจายเสียงอีกทีหนึ่งยิงตรงมา
<laughs> โอ้ โอ้
อ่า มันตรงนี้ก็ออกอยู่แล้วฮะ แต่มันมีช่วยมาเสียงดีเลยฮะ
มีช่วยมาอีก
อ่า ใช่ใช่ แล้วก็มี คู่นี้
นี่
เจ บี แอล สิบห้านิ้ว
เอาช่วง
เออ
ราคานี้ไหมครับ
เอ่อเก้าหมื่นห้าแต่ว่าอันนี้ขายแล้ว
ครับ อ๋อขายไปแล้ว
รอรอรอส่งฮะ
โอ้โหแบบ
ตัวนี้ขายแล้ว
มันเป็นลำโพงอะไรเนี่ยทำไมมันแบบ
<laughs> สี่ทางอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก็ได้
โอ้
สวย สิบห้านิ้วสี่ทางเป็นลำโพงงานสะสมอะฮะ
โอ้โหแบบ โอ้โหงานแบบ เจ บี แอล นะครับเจ
อืมเจ
บี แอลลำโพงเจ
บีแอลฮะ
บี แอล นะครับ
รุ่น แอล สองห้าศูนย์ ที ไอ สองห้าศูนย์ ที ไอ นะ ไม่มีอ่ะ <laughs> แทบจะไม่มีใครมี
หาได้แล้ว
มีแต่สะสมเก็บอย่างเดียวเลยพวกนี้
อันอันเนี้ยนะครับ
ครับ อืม นั่นนั้นก็ มี อ๋อ นี่ เออ
ตัวไหนฮะ
อันนี้ลำโพง ลำโพง Dunquist สิบ รุ่นสิบอ่ะ เป็นรุ่นดังในอดีตฮะ ตัวนี้รุ่นดัง เสียงดีมากฮะ
ตัวเดียว
ใหญ่ Dunquist สิบ เอ่อ เท่าลำโพงประมาณสี่ห้าทางมั้ง ดี เสียงดีมากเลย ต้อง ต้องฟังเลยนะ
อ๋อ
ลองฟังบางคนอาจจะไม่รู้จัก
จะจะบางๆอย่างนี้เลยครับ
อ่า บางๆ แล้วก็มันจะมีเนื้อเบส มีอะไรอยู่ด้านหลังฮะ
ขอดูนิดนึงนะ
เนี่ยอ่า
จะบางอย่างนี้
เสียงแหลม เฉพาะเสียงกลางมี เสียงกลางมีหนึ่ง สอง เสียงแหลมมีอีกสอง แล้วเบสมีอยู่นี่อีก เยอะ <laughs> ประมาณห้าทางอะ ลำโพงอะ
อ๋อเนี่ย
อ่า Dunquist Dunquist สิบ อืม
โอ้ข้างในนี่คือเห็น
อ่า ใช่ อันนี้เป็นตะแกรง ตะแกรงเหล็กปิดไว้ ตัวนี้งานวินเทจงานแบบเสียงดีมาก
เอองานแบบสุดยอดเลย
อันนี้นะเสียงดีมาก
แล้วก็ตัวไหนครับตัว
ครับ แล้วก็มี Wonder Stream สอง ซี อี นะ Wonder Stream อันนี้ ก็ ยู เอส เอ แล้วก็ตัวนี้ก็ Dunquist ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสิบ
อ๋อ
อ่า ตัวนี้เป็นตัวสามสิบ อ่ารุ่นใหญ่ขึ้นมา
อ๋อใหญ่ขึ้นมาอีก
อ่า ยี่ห้อเดียวกัน
รุ่นมันคือยี่ห้อเดียวกันนะครับ
เนื้อเสียงดีมาก อ่า พวกนี้นะ ต้องลอง พวกนี้ต้องลอง
ครับ เดี๋ยวต้องเดินออกมาครับ
ครับแล้วก็มี เนี่ยมีแผ่นเสียงเข้ามานะเพียบเลยครับ
อ๋อแผ่นเสียงด้านในนะครับนี่แผ่นเสียงก็มีนะครับผมด้านในนะครับ
อืมเยอะ เยอะมากอืม ของเยอะฮะมาได้ก็ได้ครบ
ของของเยอะเลยมาคือ
ของเข้าแทบทุกวันแหละฮะของเข้าแทบทุกวัน
คือมาต้องมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วก็มีลำโพงเยอรมนี
โอ้ย
ลำโพงเยอรมนีเห็นไส้หมดเลย
อันนี้คือเขาทำโชว์ครับเรื่อง
อะคาลิก เอ่อบริษัทเขาทำมาอย่างนี้เลยฮะอ่า made in เยอรมนีฮะ
เมกันอินเยอรมนีนะ
อ่า made in เยอรมนีอ่าแมกนัสแมกนัส ของไทยเราแมกเนตแต่อันนี้แมกนัส
อ๋อนี่นะครับ
อ่า
แบบไส้ในข้างในเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ
made in เยอรมนีเลย ครับตัวนี้งานโชว์งานอะไรฮะราคาอยู่นี่ครับ
อ๋อโอ้โหสองหมื่นห้านะครับ
สองหมื่นเจ็ด
โอ้สองโอ้สองสองหมื่นเก้านะผมตาลายเลย
เอ้ยสองหมื่นเก้า ครับ
มองไม่ชัดสองหมื่นเก้านะ
ครับแล้วก็มีเนี่ยพวกเครื่องเล่นเป็นเสียงที่เข้ามาใหม่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะตัวใหญ่ดีๆ
ครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับคือ
ใช่
เอ่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณนะ
อ่าใช้งานได้หมดเลยใช้งานได้ดีหมด
แล้วก็ คือ
มีเดนอนหินอ่อนนะเป็นหินอ่อนเลยตัวนี้ สวยพวกนี้อืม
นี่ครับถ้ามีคนสนใจนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่คือแบบ
ใช่ ตัวท็อปๆดีๆกันเลย
ที่นี่ เขา
อืม
เน้นมาตัวแบบ
ครับ
ของเจ๋งๆทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
เนี่ย
ตัวนี้ก็ ซีดี ซีดีวาเดียผมยังไม่ได้เรียงเลยฮะกำลังว่าจะเรียงเมื่อกี้
โอ้หนักนะเนี่ย ดูขนาดผมนี่ยัง
ซีดี เครื่องเล่นซีดีตัวนี้ก็ของใหม่ประมาณแสนหนึ่งอ่ะ
โอ้ นี่ครับ
อันนี้ผมขายอยู่สี่หมื่นต้นๆนะสี่หมื่นสองฮะ นะครับ มีรีโมทฮะ
ถ้าของใหม่ก็
ซีดีวาเดียหนักเกือบยี่สิบโลตัวนี้
นี่ก็หนักมากเลย
หนักเกือบยี่สิบโล เครื่องเล่นซีดี ครับ อ๋อ เครื่องเล่นซีดีเออมาเพิ่งมายังยังไม่ได้เรียงตัวนี้นะฮะ
ครับผมก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
อ่าเยอะอธิบายไม่ถูกอะ
เดี๋ยวเดินด้านในหน่อยเดินมอง
ไปไปข้างนอกดีกว่า
เดินมองด้านนอกก็ได้ครับ
อ่าข้างนอกข้างนอกก็มีมาใหม่อ่ะ
เนี่ยครับ
ข้างในเนี่ยครับ ลองคร่าวๆดูเอาครับ
ครับผมข้างนอกก็จะเป็นพวกอันนี้
อ่าสวยๆอ่าออนเกียวพวกลิเวอร์พูลพวกอะไรเงี้ย
เอ่อออนเกียวนะครับ
ไฟร้อยบ้างไฟสองร้อยยี่สิบบ้างปนกันอยู่นี่แหละครับ
ครับผมก็มาสอบถามนะครับ
อืม ได้ทั้งสองอย่าง
อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับด้านหน้านี่เต็มไปหมดเลย
อ่าครับสวยๆทั้งนั้นเลย
เข้ามาใหม่แล้วก็จัดร้านใหม่นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นแผ่นเสียงไปเครื่องเล่น
เครื่องเล่นเป็นเสียงอืม
เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ
พวกยามาฮ่าพวก home theater อะไรก็มีมา พวกนี้ เป็นรุ่นใหม่ๆฮะอ่า ดี เอส เอช ดี ทู เอช ดี ต่อได้หมดเลย
อ๋อนี่ครับ
มีลำโพงเพดานด้วยตัวนี้
ดูหนัง
ลำโพงไอ้ดูหนังฟังเพลงอ่ะ เกือบเป็น Atmos เลยฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ หมดฮะพวกนี้ สามสี่ตัว สวยๆมาเลยฮะเป็นรุ่นใหญ่ฮะจริงๆเป็นรุ่นใหญ่เปิดหน้าได้หมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดเปิดด้านหน้าได้นะครับ
<laughs> รุ่น top top เขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนี่
อืม
ครับก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วก็
อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ
ลำโพงลำโพงญี่ปุ่นลำโพงที่ขายดีตลอดกาลก็ไอ้นี่เนี่ย มากี่คู่กี่คู่อ่ะอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ไอ้นี่
อันนี้เข้ามาใหม่มากี่คู่กี่คู่หมดนะ
ใช่ อ่า เอ เอ็กซ์ สามอันนี้สาม Mark ทู แล้วก็สามอ่า แล้วก็ไดแล้วก็ไดโทนอะไรเจ็ดเจ็ดตัวใหญ่ ตัวนี้หนักประมาณสามสิบกิโลนะ
ตัวนี้นะครับ
ใช่ ไดโทน ไดโทนรุ่นสี่สิบยังไม่เคยได้มาตัวเนี้ย เป็นตู้เปิดเลยฮะไดโทนเป็นตู้เปิดเพิ่งเห็น เป็นลำโพงตู้เปิดที่มีท่อระบายลมอะนะ
อ๋อด้านล่างนะครับ
ใช่ธรรมดาเป็นตู้ปิดหลอดมันแข็งๆหน่อยแต่ตัวนี้เป็นตู้เปิด งานดีมากเลยฮะหนักประมาณสามสิบกิโลอ่ะ <laughs> เออ
ลูกลูกนึงนะครับ
ใหญ่ใหญ่มากตัวนี้
ใหญ่มากนะครับหนักเกือบสามสิบโล
ไปเล่น ไปร้องคาราโอเกะฟังเพลงสบาย <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เออแล้วก็มีตัวนี้
นี่
ตัวนี้ลำโพง
มีตัวไหนโชว์มั่งโอ้โห
ลำโพงของไอ อ่าตัวนี้
ตอนนี้เขาเรียกอะไร
ตัวนี้ Energy Energy ของ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ของแคนาดาและของ ยู เอส จำไม่ได้ละ อ่าตัวนี้งานดีฮะงาน high-end
งานอย่างสวยเลย
อ่าแปดนิ้วแปดนิ้วสวยมากเลย Energy
ครับผมนี่ครับ
เอ่อไม่แน่ใจแคนาดาแคนาดาหรืออังกฤษ จำไม่ได้ละ <laughs> แต่ลำโพงนอกลำโพงนอกอ่าอ่าลำโพงนอกแล้วก็มี
เอาลำโพงนอกแน่นอน
มีตัวนี้เป็น Kenwood Kenwood งานดีฮะกลวยเป็น Kevlar เลยตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะทำความสะอาด กลวยเป็น Kevlar อย่างดีเลยตัวนี้ ตู้สวยลายไม้สวยตัวนี้ดีงานดี ก็มีประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ครับผมประมาณนี้นะครับก็
อืม เยอะต้องต้องต้องเดิน <laughs> บอกไม่ถูกต้องเดินเดินดู
ต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดินไปเรื่อยๆก่อนก็ได้
ใช่ ครับพอมีเวลาใช่ไหม
ก็คือพูดง่ายๆเรามีตู้ยังไงก็
อ่า
มีสอบถามมาก็สอบถามมาได้นะครับ
ใช่ งาน ดี ไอ วาย ก็มีอยู่ด้านหลัง
โอ้ด้านหลังเป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ
ดีไอ วาย ก็มีครับอ่าเยอะมีหลายคู่อยู่ ดี ไอ วาย
อืมนะครับก็
ดี ไอวาย ของมีดอกนอกด้วยนะอ่า
สนใจตัวไหนก็ติดต่อคุณวันชัยแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่ วันนี้ร้านกว้างขวางขึ้นนะเนี่ย
ครับเดินง่ายหน่อย <laughs> ทุกที่มาแออัด
<laughs> ทุกทีมาแบบเดินเข้าซอกนี้ไม่ได้เลยนะเออคราวนี้จัดโล่งขึ้น
ครับ
มันมันกว้างเท่าเดิมไหมหรือว่ายังไงทำไม
อ๋อผมเพิ่มมาอีกห้องหนึ่งฮะ
อ๋อก็ยังว่าผมว่าทำไมมันเป็นกว้างๆขึ้นนะ
เพิ่มอีกห้อง เมื่อเมื่อก่อนนี้จะแค่นี้แค่นี้อ่า
เมื่อก่อนแคบนะเดี๋ยวนี้โอ้โหนี่ครับพื้นที่กว้างขวางนะครับใหญ่โตขึ้นนะแสดงว่ากิจการรุ่งเรืองนะเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ก็มีคนสอบถามเบอร์โทรมาเยอะนะ
ครับ เยอะเยอะครับเยอะ
เบอร์โทรมาเยอะมากเลยแล้วก็อยากให้มารีวิวบ่อยๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยได้ผ่านมาไง
อ๋อครับมันไกลอะนะไกลครับก็ผ่านมาได้
เออนะครับ ก็ ต้องบอกบอกลูกค้านิดนึงว่าสินค้าเราหมุนเวียนมาเรื่อยไหม
อ่ามาแทบทุกวันเลยครับ ใกล้ใกล้เคียงอ่ามีเข้าออกทุกวันเลย
อืม อืมถ้าแบบ
ก็มีลูกค้า
เหมือนบาลูกค้าบางคนเขาเขาเล็งตัวนั้นตัวนี้ไว้อย่างเงี้ยเขาสอบถามมาเราก็สามารถ
อ่า ก็ได้
สามารถ
สามารถอ่าบอกได้อ่าบอกได้บอกได้บอกได้ว่าต้องการอะไร
บอกได้นะคือต้องบอกว่าคุณวันชัยนี้เขาความรู้แบบ
ครับ
คือค่อนข้างเป๊ะมาก
อ่าก็โทรถามได้นะครับโทรโทรสอบถามได้เลยว่าอยากได้อะไรอะไร
<laughs> มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าเออรู้รายละเอียดเยอะมากใช่ใช่ก็คือเรา
เซต อ่า เซตยังไงอะไรเงี้ย
เออบางบางตัวบางตัวต้องบอกว่าผมไม่รู้นะบางตัวคือเราไม่รู้การใช้งานแล้วก็อ่ารุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้หมด ครับ อ่า
ไม่ใช่ว่ามีความรู้ขนาดนั้นนะครับ
<laughs> ครับเออก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ
ตัวไหนบ้างครับ ครับนี่
ที่จัดมาใหม่ก็มีเยอะฮะพวกธรรมดา
โอ้โหนี่
ทั่วๆไปก็มีรุ่นใหญ่
<laughs> กัดไหมเนี่ย
ไม่กันละ
โอ้นอนเฉยเลยคันนี้ นะครับ
ก็ยามาฮ่าทั้งนั้นเลยฮะ
โอ้ของ
สวยๆรุ่นใหญ่ๆนะครับพวกนี้พวกนี้เปิดหน้าได้ก็รุ่นใหญ่กันเลยซีดีฮะ
พวกนี้รุ่นใหญ่
ซีดีตัวท็อปๆกันเลยเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าทั่วๆไป
โอ้โหวันนี้ละลานตานะครับ
ครับเทปก็มีซีดี
นี่ครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเบอร์โทรนะครับผมตลาดสังกะสี
เยอะ อ่า ใช่ใช่
เทพารัตน์นะครับ
ครับ
มาตรงนี้ก่อนแล้วก็เดินเข้ามานะ
แผ่นเสียงแผ่นซีดีพวกสายสัญญาณสายไฟสายลำโพงอะไรมีครบหมดเลยครับ
อืมก็คือแบบขาดเหลืออะไรให้มาที่นี่นะ
ก็มีครบ แผ่นซีดี <laughs> แผ่นซีดีแผ่นดีวีดีแผ่น Blu-ray อะไรหมดทุกอย่างมีครบหมด
อ๋อ มีครบหมดเลยร้านนี้นะครับร้านนี้ครบจริงๆนะครับตอนนี้ก็
<laughs> ครบหมดเออ เออแล้วก็มีอันนี้ก็ลำโพง
อันนี้ของอะไรครับ
ลำโพง magnet ตัวนี้มีสามคู่ดีเลยฮะ
เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้านิดนึงได้ไหม
อ่าครับ ลำโพง magnet
อืมอันนี้อันนี้
สวยฮะ
turn กันไปหรือเปล่า
ใช้ดอกโมเรลอ่าอันนี้ผม turn กันไว้พอดียังไม่ได้จัด
อ๋อ โอเค
ว่าจะลงเอ่อสภาพเอ่อจะมีฝุ่นเกาะหน่อย
อืมนี่คือยัง
พวกนี้ใช้ดอกโมเรลอย่างดีเลยดอกดอกนอกดอกโมเรลของ magnet
อืมนี่ครับ
คู่หนึ่งก็ประมาณห้าพันห้าร้อยบาท <coughs> ไม่แพง
นี่ครับคู่ละห้าพันห้า
อ่ามีอยู่สามคู่ตัวนี้นะ
นะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับคุณวันชัยก็
มีอยู่สามคู่ครับ นะครับ
วันนี้ก็
เออ เออ
อันนี้อะไร
นานไหมอันนี้หน่อยไหม
ได้ได้ได้
เออ มีถ้าใครชอบอัปเกรดสาย สายไฟนะครับเป็นแพ็กเกจเลยตัวนี้ Made in ยู เอส เอ
คือมันเป็นสายไฟยังไง
อ่าสายไฟนี่แหละเดี๋ยวนะตัวนี้มันของใหม่ประมาณสี่พัน
อ๋อ
อ๋อนี่โอเค ผิดทางนี่ นี่ฮะรุ่นของเขาเลยครับ มีสายฟ้าแลบด้วย
อืม
ประมาณสี่พันอ่ะ อันนี้ประมาณอ่าประมาณสองพันบาท
อ๋อนี่ครับ สายตัวนี้นะครับ
ครึ่งหนึ่งมีกล่องด้วยนะ
มีกล่องให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้
ใช่ใช่ สายไฟอัพอัปเกรดนะเอ่อสองพันนะ
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
สองพันบาท
อันนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ
สายสายไฟ เอ ซี สำหรับ high-end เลย สำหรับต่อเครื่อง high-end งาน high-end
สำหรับไฮเอ็นนะครับก็มีปัญหาอะไรปรึกษาคุณวันชัยนะครับ
ครับอ่า
ก็เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันเลยครับ
เปิดทุกวันนะครับ
แต่ก็โทรมาก่อน
<laughs> ติดต่อติดต่อคุณวันชัยก่อนนะครับ
<laughs> อาจ เออครับครับ
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็
ใช่ครับ
วันนี้มาไม่ผิดหวังเลยนะเต็มร้านเลย
อ่าเต็มอ่าเยอะเยอะเลยครับ <laughs> ของ
<laughs> เยอะเลยเนี่ย ดูนะครับด้านหน้านี้คือสุดยอดเลย
ครับอืม พวกคีย์บอร์ดอะไรก็มีหลายตัวอยู่ในในในตู้ยังไม่อ่าใช่
คีย์บอร์ดกีตาร์นะครับกีตาร์ก็มี
คีย์บอร์ดกีตาร์อะไรก็มีแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอายังไม่ได้จัดร้านมาดีเท่าไหร่
อืมก็คือ เราเราไม่ได้รวมเฉพาะอุปกรณ์เครื่องเสียงนะคือแบบเครื่องดนตรีอะไรก็มี
ครับ ก็ทั่วๆไป ใช่เครื่องดนตรีกลองเออกลองยามาฮ่ากลองอะไรก็อยู่ข้างหลังยังไม่ได้เรียงเลยฮะ
นะครับ เออคุณวันชัยก็คือแบบมีความสามารถเยอะนะคือเล่น
<laughs> อ่าครับ
เล่น
เล่นได้ด้วย
ดนตรีได้
ครับ
เล่นกีตาร์ได้ไหม
ได้ได้หมดอ่าได้กีตาร์
ก็ได้หมดนะโอ้สุดยอดสุดยอดถือว่าถือว่าเก่งนะครับถือว่า
อ่า ครับ
ครอบคลุมไม่ใช่ว่าเราชำนาญเฉพาะพวกเครื่องเสียงนะคือ
ครับ
เหมือนของแนวที่มาจากต่างประเทศนี่คือเรา มือสองในทุกอย่างเลยนะ
ได้อ่าดูสอบถามได้
กีตาร์เจอนี่คือปรึกษาได้ใช่ไหมหมายถึงพวกที่เป็นแผน
อะไรนะ ไอ้กีตาร์เหรออ่าปรึกษาได้ฮะ
อ๋อ
ปรึกษาได้
ก็คือเราก็เราก็มีนะเราก็จัดหามาให้ได้นะ
ของนอกของในของอะไรก็อ่าอ่าครับครับใช่ใช่
โอเคครับวันนี้ก็
นะ
ขอบคุณนะครับคุณวันชัยขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผม